ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องของผมนะครับที่นี่ฟุตบอลออนไลน์นะครับใครที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละเล็กคนละน้อยนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe คลิปที่ผมทำด้วยแล้วก็ ช่องก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำแล้วก็ มีทัศนะแล้วก็มีฟุตบอลให้เพื่อนๆเลือกเชียร์กันนะครับ ส่วนใครนะครับที่กำลังรุ้นแล้วก็เชียร์ฟุตบอลยูโรกันอยู่นะครับก็ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับใน ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับรับรองได้รับสิทธิพิเศษแน่นอนนะครับ วันเมื่อวานนี้เป็นไงครับฟุตบอลมันเหลือเกินนะครับแต่ละคู่นะฮะโอ้โห
Okay.
สุดยอดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ ผมก็มีฟุตบอลมาให้เพื่อนๆเลือกเช่นเดียวกันนะครับ3คู่3ทีมนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นเหลือ2ทีมกันแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันเรื่อยๆนะครับ กำลังงวดกันเข้ามาเลยไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ก็จะเตะในเวลา 2 ทุ่มนะครับที่สนามของฮัมบูร์กนะครับ ระหว่างจอร์เจียกับเช็กเกียนะครับเช็กเกียหรือว่าเช็กโกสโลวาเกียหรือว่าเช็กในเมื่อก่อนนี้นั่นเองนะครับ สภาพความทางด้านของเช็กของจอร์เจียก่อนละกันนะครับ ในนัดแรกเนี่ยพวกเขาพ่ายกับตุรกีไปถึง1-3 ทำให้ คือเกมเนี้ย ก็เป็นทีมอยู่บ๊วยนะในกลุ่ม F นะซึ่ง นัดที่2เนี่ยมีความสำคัญถ้าไม่มีแต้มเนี่ยอาจจะทำให้เขาตกรอบได้นะครับนะ ส่วนทางด้านจอร์เจียนะครับสภาพความพร้อมนะครับทางด้าน โอตา อิทิชวิลี่นะ ก็ต้องเช็คนะครับนะส่วนผู้เล่นคนอื่นก็น่าจะพร้อมนะครับโดย วิลลี่ไซยอลนะครับถ้าจะจำกันได้ก็จะเป็นกองกลางของทางด้านเป็นผู้เล่นของทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นกุนซือของทีมชาติจอร์เจียนะครับก็จะนำส่ง ผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น ลาชาดิวาลีนะครับกูรัมคาเซียนะครับโซโลมอนคอนเคเวียนะครับลงประจำการในแนวรับนะครับ โดยมี คาคาบัชเช่นะครับแล้วก็ลูก้าโลชอชวิลี่นะครับคอยทำเกมด้านริมเส้นด้านข้างนะฮะส่วนแดนกลางก็จะใช้จอร์จี้ โฮราชวิลี่นะครับแล้วก็นิก้า เฮลเคอร์คิลี่นะครับชื่ออ่านโคตรยากเลยจอร์เจียเนี่ยแล้วก็จอร์จี้ ชัดเวตาเซ่คนนี้นี่ต้อง ก็คนอาจจะพอคุ้นชื่อกันอยู่นะครับแล้วก็ แนวรุกก็น่าจะเป็นควิซ่าควาเชเลียกับ จอร์จ มิเตราเดเช่นะครับลงล่าตะข่ายนะครับ ส่วนความพร้อมของเช็คนะครับก็ สภาพของเช็คก็นัดแรกนะครับแพ้ให้กับโปรตุเกสไป1-2นะครับก็ทำให้อยู่อันดับ3นะครับ ความพร้อมไม่มีปัญหาอะไรนะครับนักเตะทุกคนพร้อมกันหมดนะครับ ทางด้านอีวานฮาเชกนะครับผู้จัดการทีมของเช็คเนี่ยก็จะ ใช้โทมัสโฮลโรบินฮารานัชนะครับแล้วก็ลาดิสลาฟเครซี่ลงเป็นแนวรับนะครับแล้วก็แดนกลางก็จะใช้วลาดิเมียร์ชูฟาวลูคัสโปวาดนะครับเนี่ยคนนี้เล่นดีนะฮะแล้วก็คนนี้ขาดไม่ได้นะครับโทมัสชูเชกนะฮะ อันโตนิโอบารักนะครับดาวิดดูเรล่านะครับลงทำเกมในแดนกลางนะครับส่วนกองหน้าก็จะใช้ มอสเมียซีลินไอซีทิวนะครับแล้วก็ร่วมประสานงานกับทางด้านแพทริกชิกนะครับลงล่าตะข่ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการพบกันก็ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับดูแล้ววันนี้จอร์เจียนะครับน้องใหม่ ที่เพิ่งเคยเข้ามาเล่นในฟุตบอลยูโรเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ ต้องทำผลงาน จะบอกว่าในนัดที่เจอกับตุรกีเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าตุรกีเนี่ยแกร่งเหลือเกินแล้วก็ช่วงที่ โดนลูกที่3เนี่ยก็เกือบจะได้ตีเสมออยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็คือบุกจนพลาดไปแล้วก็หลุดไปนะก็ทำให้ ผู้เล่นของตุรกียิงประตูเข้าไปได้นะครับเป็น3-1นะครับเลยทำให้จอร์เจียแพ้แล้วก็จมอยู่บ๊วยนะครับ ทางฝั่งเช็คเนี่ยก็บอกแล้วมีความโดดเด่นเรื่องการเล่นเกมรุกนะครับนะแม้ว่าจะพ่ายต่อโปรตุเกสมาแต่ว่าเกมรุกของเช็คเนี่ยดู มีพิษสงพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าวัดกันแล้วจริงๆเนี่ยการเล่นของทั้งคู่ดูสูสีกันนะครับคู่นี้นะฮะ ซึ่งดูแล้วนะครับทางด้านวันนี้ เปิดออกมาเนี่ยเป็นเช็คนะครับ ที่ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวดูแล้วโอกาสเสมอก็ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันดูแล้วผมขอเชียร์ไปที่จอร์เจียนะครับในคู่นี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ที่2นะครับจะเตะในเวลา 5 ทุ่มบ้านเรานะครับหรือ 23 นาฬิกานั่นเองจะต่อยที่ Signal Iduna Park นะครับหรือสนามของดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับก็คือตุรกีกับโปรตุเกสนั่นเองนะครับโอ้โหคู่นี้ ถ้าเสมอกันนี่ กอดคอกันเข้ารอบแน่นอนนะครับทั้งสองทีมนะ <laughs> ดูแล้วโอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทางด้านทีมชาติตุรกีกันก่อนละกันนะคะ ก็ยังบอกไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ก็ ตุรกีก็เอาชนะทางด้านจอร์เจียมาได้นะครับก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับ แล้วก็ ในเวลานี้นะครับลูกทีมของทางด้าน ทางด้านวินเซนโซมอนเตล่าเนี่ยก็ต้องเช็คอาการของอิรฟานคาเวซี่นะครับที่ต้องดูว่า จะลงสนามได้หรือเปล่าเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนมาอยู่นะครับ ส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนก็ไม่มี เพิ่มเติมอะไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ทางด้านมอนเตล่านะครับก็จะส่ง เมิร์ด มัตเตอร์ชาเมดอาคายคินนะครับอับดุลเคริม บาดักซี่นะครับที่ เล่นได้ดีนะครับแล้วก็เฟอร์ดีคาดูโอลกูนะครับลงมายืนคุมแนวรับโอ้โหชื่อทำไมมันอ่านยากกันจังวะ คานไอฮานอาคารสลานูกูนี่เป็นตัวทำเกมลุกแล้วก็ตัวที่น่าจับตามองอาดากูแลนะครับที่ยิงประตูสุดสวยเลยนะครับแล้วก็ ออกุลคอชูนะครับคอยสร้างสรรค์เกมรุกในแดนกลางในแดนกลางนะครับแล้วก็มีกองหน้าอย่างชยานยิวดิตนะครับแล้วก็ บาริสอัปเปอร์ยิวมาร์ตนะครับคนนี้ก็เป็นกองหน้าตัวเก่าอยู่นะครับลงมาเป็นตัว ความหวังในการจบสกอร์นะครับก็ดูแล้วก็น่าสนใจทีเดียวนะครับในการแผนการเล่นดูว่ามอนเตล่าเนี่ยจะใช้แผนการเล่นแบบไหนนะครับ นะจะรับและรอโต้หรือเปล่าต้องรอดูส่วนทัพ ของฝอยทองนะครับทางนี้ โรเบโตมาตินเนสนะครับมาที่แล้วนี่ก็คือจับเช่นเดียวกันนะครับกว่าจะชนะเช็ค มาได้เนี่ยโอ้โห เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับนะ ด้วยความพร้อมนะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับนะใช้งานได้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เจากันเซโลดิโกดาโรเปเป้ลูเบนดีอาร์ตนะครับก็น่าจะได้ใช้ ในแนวรับอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตรงกลางสนามก็โหเต็มไปด้วยนักเตะที่ มากมายด้วยความสามารถนะครับนูโน่เมนเดสนะครับวิตินยาบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ เบดาโดซินวานะครับนะพวกนี้ก็จะคอยปั้นเกมแล้วก็ คอยเก็บกวาดด้าน กลางสนามนะครับส่วนกองหน้า อาจจะเป็นคราวของทางด้านดิโก้โจต้านะครับนะแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดหรืออาจจะเป็นทางด้าน ลาเฟลเลอานะฮะต้องดูว่าเพราะว่านัดที่แล้วลาเฟลเลอาก็ พอที่จะโชว์ผลงานได้บ้างแต่ว่าถ้าให้ผมมองนะครับดูแล้วความขยันของทางด้านเลอาดูจะน้อยไปนิดนะครับเหมือนจะเดินเล่นและใช้รอให้บอลมาหานะครับไม่ขยับช่องวิ่งเข้าหาช่องเท่าไหร่เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นโอกาสของดีโก้โจต้ามากกว่านะครับ ที่จะคอยป้อนบอลให้กับคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าเข้าไปกระชากทำบอลทำประตูได้เองนะครับ ผลงานที่เคยพบกันมานะครับทั้งคู่นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ โปรตุเกสนะครับที่เอาชนะไปได้มากกว่านะครับแล้วก็พบกันมา4ครั้งเนี่ยก็โปรตุเกสชนะไปถึง3แล้วก็ตุรกีชนะเป็น1นะครับถ้าให้ผมคิดนะครับ วันนี้ตุรกีมีโอกาสที่จะเล่นรับแล้วก็คอยโต้นะครับแต่ทว่าเกมรุกของทางด้าน โปรตุเกสเนี่ยดูหนักหน่วงแล้วก็ดู หลากหลายแล้วก็ สามารถทำประตูได้เกินคาดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหลายๆคนนะครับนะความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยดู เหนือกว่าทางด้าน ตุรกีส่วนตุรกีก็ต้อง คอยระมัดระวังตัวผู้เล่นอย่างอาดากูแลแล้วก็คนอื่นๆอีกหลายคนเพราะฉะนั้น ในแนวกลางไอ้แดนกลางเนี่ยอาจจะตุรกีอาจจะใช้การเล่นหนักนะครับแล้วก็คอยรับแล้วก็โต้แล้วก็ใช้ความรวดเร็วของทางด้านอาดากูแล คอยโต้กับทางด้านโปรตุเกสเช่นเดียวกันแต่ว่าทางด้านโปรตุเกสก็อาจจะใช้การครองบอลไปเรื่อยๆนะครับนะมีจังหวะก็เข้าทำนะครับไม่มีจังหวะก็ ถอยกลับมาถอยกลับมานะครับให้ทางด้านตุรกีอาจจะไล่บอลนะครับจนเกิดช่องว่างนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้โปรตุเกสก็น่าจะชนะนะครับนะ ก็ดูลุ้นกันละกันเชียร์ไปที่โปรตุเกสนะครับในคู่นี้ส่วนคู่นี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับทีมเต็งอย่าง เบลเยียมนะครับที่นัดแรกแพ้ให้กับเช็คมานะครับสโลวาเกียไม่ใช่เช็คแพ้กับสโลวาเกียมาแบบพลิกล็อกนะครับ ก็ ลูกากูลูพิตู้ของเราก็ทำทางเรื่องยิงไม่เข้าสักทีนะครับเนาะ วันนี้ต้องมาเจอกับโรมาเนียนะครับ ที่นัดแรกฟอร์มสวยหรูเหลือเกินนะครับเอาชนะทางด้าน ยูเครนมา3-0แล้วก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องมาเจอกับทางด้านเบลเยียมที่พลาดอีกแล้วไม่ได้นะครับนะวันนี้เตะกันที่ สนามไรเอเนจีสเตเดียมนะครับที่ ประเทศเยอรมนีนะฮะแล้วก็จะเตะในเวลา 2:00 นนะครับคู่นี้นะครับถ้าเกิดเบลเยียมชนะขึ้นมาจะทำให้กลายเป็นว่าสายนี้นะครับ มี3แต้มเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายนี่รับรองเดือดแน่นอนนะครับใครจะเข้ารอบนะครับต้องวัดกันที่นัดสุดท้ายเลยนะครับ ก็ดูแล้วนะครับทางด้านนักเตะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะครับทางด้านเบลเยียมนะฮะแล้วก็ ทางด้าน กุนซือนะครับ ก็ต้อง กำชับลูกทีมอย่างดีนะครับว่าจะต้อง แก้ไขอย่างไรในการจบสกอร์นะครับส่วนแนวรับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะเอา เอ็กเซลวิเซลนะฮะลงมาเล่นเป็นทางด้าน แนวรับ ยืนคู่กับบอลฟาสเพื่อเสริม แนวรับ ที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ การออกบอลที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ย ทางด้านที่ผู้เล่นที่ลงไปเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะ ส่วนคัสตานกับทางด้าน แม็กซิมเดอร์ คูเปอร์นะครับก็น่าจะ ยืนประจำการกับ ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับตรงกลางก็คงจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับอย่างโอนาน่ากับ มังการ่านะครับแล้วก็อาจจะมีการใช้ทางด้านโอเพนด้านะครับนะ ลงมาแทนทรอสซาแล้วดันทรอสซาขึ้นไปเล่นกองหน้าเป้าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่านัดที่แล้ว ลูกากูมีโอกาสเยอะก็จริงนะครับแต่ไม่สามารถทำประตูได้เนี่ยสิครับมันก็เกินไปเนาะ <laughs> ก็ดูแล้วนะครับกองหน้าเนี่ยก็คงจะมีที่ น่าจะพึ่งได้ก็จะมี เคเตลาเลอร์นะครับจากอัตแลนตานะครับนะแล้วก็ บากาโยโก้ก็ยังเป็นปีกอยู่ดีนะครับแล้วดูแล้วก็ หน้าเป้าจริงๆอ่ะมันจะมีแค่โรเมอูลูกากูกับทางด้าน โคดี้ ลูเคเดบาดิโอนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีอันดอทอสซาเนี่ย ไปเล่นหน้าเป้าหรือเปล่าแต่ก็คงไม่น่าจะใช่นะครับก็คงยังให้โอกาสโรเมอูลูกากูแต่ว่าโอเพนด้าเนี่ยมีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเยอะกว่าแน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านโรมาเนียนะครับก็ต้องยอมรับว่าโอ้โห ตอนโควิดทำทีมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าผู้เล่นจะ no name เหลือเกินนะครับ เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับกองหน้าเดียวก็ยังคมเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเดนิสดรากุสนะครับที่ยิงอย่างสวยนะครับ ตรงกลางที่เล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับตัวเก็บกวาดนะครับ ลัสวานมาลินนะฮะตัวนี้นี่ถือว่าเล่นผลงานได้ดูได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ตัวทำเกมลุกที่ค่อนข้างดีอย่างแตนซิอูนะครับที่ทำประตูได้ด้วยนะครับในนัดที่แล้วเนี่ย ถือว่า สอบผ่านนะครับแล้วก็แนวรับไม่ว่าจะเป็นดากูชินนะครับ บูก้านะครับแล้วก็ ลัตทุยนะครับแล้วก็ปานสู้อะไรพวกนี้นะครับนะก็ทำมาได้ดีผู้รักษาประตูนิต้าก็โอเคเลยนะครับ ดูแล้ววันนี้ใส่กันมันหยดแน่ไม่มีทางอื่นใดที่เบลเยียมจะไม่ชนะนะครับถ้าไม่ชนะก็มีโอกาสตกรอบสูงนะครับแต่ถ้าโรมาเนียเก็บได้1แต้ม โรมาเนียก็อาจจะเข้ารอบแต่ถ้าดูชื่อชั้นแล้วเบลเยียม น่าจะทำได้ดีกว่านะครับคู่นี้ผมขอ เชียร์ไปที่เบลเยียมนะครับเอาละก็แล้วแต่เลยนะครับเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะครับ ก็ไปวัดกันเราดูนะครับในวันพรุ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวก็รู้กันแล้วว่าใครจะ win ใครจะ fail นะครับ ก็ พอ ให้กันเรียบร้อยแล้วก็ขอกำลังใจถ้าชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดทุกอย่างเลยนะครับ ในช่องของผมนะฮะ หรือว่าใครจะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับนะแล้วก็ใครที่อยากได้สิทธิพิเศษก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับในแอปที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับนี่ขึ้นอยู่นี่นะครับเข้ามาได้เลยแล้วก็ เชียร์บอลกันให้มีความสุขนะครับสนุกสนานกันไปนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ